สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องพี่ดอนน้องเดฟ แฟมิลี่นะคะ ค่ะก็นี่นะคะ นี่คือสวนมันของเรานะคะ ดูนะคะทุกท่าน รกมากนะคะ ไปไหนไม่ได้นะคะ เพราะมันรกนะคะ อ่าเจ้าทองนะคะ หญ้าท่วม เจ้าทองเลยนะคะ รกมากจริงๆนะคะ ดูที่มันของเรานะคะ แต่แปลงนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะเอา เหยียบลงแบบนี้นะคะ แล้วก็กำจัดนะคะ ฝั่งนี้ก็ จะเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะก็คือเหตุผลนะคะ ที่ไปไหนยังไม่ได้นะคะ อยากจะไปวังเยี่ยมนะคะ แต่ก็ ถ้าเราปล่อย ไว้แล้วนะคะ พอเรากลับมา ก็คงจะได้ทิ้งนะคะ ทุกท่าน จะให้ให้ดูนะคะ ประมาณนี้นะคะ รกมากนะคะ หญ้าของเรารกมากนะคะ ทุกท่าน นะคะ มันก็ สวยอยู่นะคะ แต่หญ้าจะ รกนะคะ ท่วม มันนะคะ นะคะ มีทุกหญ้าเลยนะคะ ทุกท่าน นี่เป็น หญ้าหนามนะคะ ก็ แบบนี้นะคะ ที่ไม่ได้ไป หาเล่นนะคะ วังเยี่ยมนะคะ ต้องดูแลนะคะ ส่วนมันนะคะ ก่อนนะคะ เอาหญ้าก่อน เสร็จแล้วค่อยไปนะคะ ทุกท่าน ใจะเย็นๆนะคะ หลังจากที่มาจากสวนนะคะ ได้ยินเสียงสับนะคะ ไม่รู้ว่าใครสับอะไร สับนะคะ สับอะไรครับ สับเพลโคลและสับเพลือนั่นนั่น
เนื้อวัว
สับเนื้อนะคะ เพื่อที่จะทำเมนูอะไรครับ ผัดกระเพราผัดกะเพรานะคะ โอ้โหผัดกะเพรา เดี๋ยวจะรอดูตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่ นะคะ เนื้อเรียบร้อยตอนนี้ก็ หน้าตาก็ออกมาเป็นประมาณนี้นะ คืออะไรครับนี่ ฮะ คืออะไรครับ ผัดกะเพรา ผัดกะเพรานะคะ ผัดกะเพรา กะเพราเนื้อน้องเดฟนะนี่นะคะคือ แกงอะไรครับ โอ้แกงอ่อมฮวกนะคะ ใส่ แมงระงำนะคะ ทุกท่านนี่คือแกงอ่อมฮวกนะคะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ มาค่ะทุกท่านนะคะ ทานข้าวนะคะ ช่วงตอนเย็นนะคะฝนจะตกนะคะ นี่คือแกงอ่อมฮวกนะคะ แต่ก็มีแต่ แมงแมงแมงนะคะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นกะเพราน้องเดฟนะคะ ทุกท่าน มันจะกินนี่คือ แมงดาแมงดานะคะ แมงระงำ ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าไม่เคยก็ ไม่รู้รสชาตินะคะ แต่บ้านเราจะสุดยอดแล้วนะคะ อืม อร่อยมากนะคะ แต่น้องเล็บไม่กินนะคะ ไม่ทานน้องเล็บจะทานแต่ กะเพรานะคะมันมีกับข้าวหลายอย่างนะคะ ทำแซ่บป่ะแซ่บแซ่บนะคะ ถ้ากะเพราน้องเล็บจะแซ่บนะคะ แซ่บแต่แม่ผู้ใหญ่จะแซ่บอันนี้นะคะ นี่คือหวายนะคะ ที่เราเผานะคะ น้องเล็บขอชิมหวายที่เผานะคะเอาเลยน้องเล็บ เด็ดเอารสละ เอา เป็นนั่นเลยรสชาติ หวายเผา หวายเผาเป็นนั่นเลย ผม แซ่บคือเก่านะคะ นี่นี่ก็จะเป็นแกงเห็ดผึ้งนะคะแกงเห็ดผึ้งขมนะคะ มีแกงเห็ดผึ้งมีแกง อ่อม นะคะมีผัดจะเป็นผัดพี่ชายน้องเดฟผัดนะคะนี่จะเป็นผัดของน้องเดฟนะคะ ผัก ผักของเราก็จะมีแค่หวายแล้วก็มะเขือพวงนะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะเก็บผัก ไม่ทันนะคะต้องอันนี้เก็บมาจากสวนนะคะ ถ้าเราจะมา ทานข้าวกันต่อนะคะพี่ดอนยังไม่เข้ามานะคะ นี่ก็ อร่อยนะคะ แซ่บ น้องเล็บไม่ถ่ายให้นะคะต้องถ่ายเอง เอา มาไว้ตรงนี้แล้วนะคะเพราะว่าน้องเล็บไม่ทานด้วยนะคะน้องอยากจะทานเองนะคะ ทุกท่านนะคะ แนวกินบ้านๆนะคะ อาหารของเรา อ่าตอนเย็นฝนตกนะคะ ทานที่มีนะคะ ตอนแกงไม่ได้ทำคลิปนะคะยายเป็นคนทำนะคะสำหรับแกง แม่ผู้ใหญ่ยุ่งนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิป ขอบคุณทุกท่านนะคะที่แวะเข้ามารับชมนะคะ ทานข้าวด้วยกันนะคะทานข้าวกับน้องเดฟนะคะ น้องเดฟจะทานข้าว นี่นะคะ น้องเดฟจะอิ่มแล้วไปล้างมือบอก น้องเดฟอิ่มแล้วนะคะ ล้างมือแล้ว
ครับก็อิ่มแล้วนะคะครับสำหรับคลิปนี้ขอไว้แค่นี้นะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องพี่ดอนน้องเดฟ แฟมิลี่ด้วยนะคะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
โอ้ยบ๊ายบายแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ